สวัสดีครับพี่น้องชาวไทย ผมมาเสนอ กิจกรรมนะฮะสร้างชาติไทย เป็นชาติมหาอำนาจ เพื่อยกระดับตัวประชาชนคนไทย ทุกท่าน นะฮะ ให้มีความมั่งคั่งแข็งแกร่ง และเป็นต้นแบบโลก ด้วยมาตรฐานใหม่ของประเทศไทยที่จะประกาศ ต่อเวทีโลกที่เรียกว่าสี่อภิลักษ์ไทยนั่นเอง ทีนี้การสร้างประเทศไทยใหม่เป็นชาติมหาอำนาจด้านสันติธรรมของโลกเนี่ย คนไทยทุกท่านต้อง ส่งใบแสดงเจตจำนงฮะต้องส่งใบแสดงเจตจำนงประกาศจุดยืนสามจุดยืน นะฮะ การสร้างชาติไทยมหาอำนาจด้านสันติธรรมของโลก ซึ่งเป็นลิขิตของประเทศไทยต้องเป็นชาติมหาอำนาจ เมื่อถึงยุครสิบต้องเริ่มต้น หลังวันที่ยี่สิบเอ็ดเมษายนสองห้าหกแปด เป็นวันเกิดประเทศไทยนั่นเอง นะฮะวันเกิดประเทศไทยเพราะนั้น วันเกิดนี่แหละ จะเกิดการสร้างประเทศไทยใหม่ นะ เป็นประเทศไทยมหาอำนาจด้านสันติธรรม ตามลิขิตของประเทศนะฮะ ดังนั้นประเทศไทยจะมีระบบระบอบ การปกครองและมาตรฐาน การค้าขายแบบใหม่และประชาชนก็จะเลื่อนชั้นเป็น มนุษย์ทองคำวินัย ได้ฐานะเป็นประมุขฝ่ายปกครอง ทำหน้าที่ดูแลบริหารประเทศเอง ไม่มีรัฐบาลนะประชาชนเป็นประมุขฝ่ายปกครอง นะให้มติตำบลจังหวัดประเทศและนโยบายต่างประเทศด้วยตัวของประชาชนเองเลย ไม่ต้องใช้สสพรรคการเมืองอีกต่อไปละหมดยุคตัวแทนกลายเป็นตัวจริงนั่นเอง เพราะฉะนั้นใบแสดงเจตจำนงที่ประกาศจุดยืนสามจุดยืนนี่แหละครับ ใบเนี้ยจุดยืนที่หนึ่ง ข้าพเจ้าชื่อนายคนนี้อยู่บ้านเลขที่นี้หมู่บ้านตำบลนี้นะประกาศจุดยืน ใช้ลัทธิครอบครัวไทยมหาอำนาจใช้ลัทธินะ ลัทธิครอบครัวไทยมหาอำนาจ ไม่ใช้ลัทธิรัฐธรรมนูญอีกต่อไปแล้ว เพราะเราใช้มายี่สิบฉบับพอแล้วจบแล้ว ต่อไปนี้ข้าพเจ้าไม่ใช้ลัทธิรัฐธรรมนูญแล้ว ให้มันยุติ นะเพราะใช้มาประเทศไทยเพี้ยนหมด เป็นประเทศวิปริตวิปลาสทางด้านการปกครองบ้านเมืองอยู่ขณะนี้ เพราะฉะนั้นสั่งยุติยกเลิก แล้วมาสร้างประเทศไทยใหม่ เป็นชาติมหาอำนาจด้านสันติธรรมเพราะฉะนั้นต้องวางรากฐานประเทศไทยใหม่หมด วางโครงสร้างแห่งรัฐใหม่หมด เพราะฉะนั้นเรื่องนี้คือเรื่องใหญ่ใช้คำว่ามหาปฏิวัติประเทศไทยได้เลย เป็นการเปลี่ยนมหาปฏิวัติ ชนิดที่เรียกว่า ไม่มีใครเสียชีวิตเลย บ้านเมืองไม่ถูกเผา บ้านเมืองไม่ถูกทำลาย สังคมไม่วุ่นวายไม่ปั่นป่วน เป็นการเปลี่ยนอย่างสง่างามสวยงาม อลังการและยิ่งใหญ่เป็นต้นแบบมาตรฐานใหม่ให้แก่โลกนั่นเอง เพราะเราจะเป็นชาติมหาอำนาจด้านสันติธรรมเพราะฉะนั้นการเปลี่ยน ไม่มีความรุนแรงครับมันต้องสง่างามราบเรียบสวยงาม เหมือนรอเจ็ดเหมือนรอห้า เลิกทาสเนี่ยไม่มีใครเสียชีวิตเลย บ้านเมืองสงบเรียบร้อยปกติ นะครับ แต่ถ้าเป็นประเทศอื่นล่ะอย่างอเมริกาตายไปสองแสนกว่าคน เกิดความวุ่นวายแตกแยก นะเป็นแบบนั้น ทีนี้ การเปลี่ยนประเทศไทยไปเป็นชาติมหาอำนาจโดยมีระบบระบอบมาตรฐานใหม่ที่เรียกว่าสี่พิหลักไทย แล้วเราจะนำสี่พิหลักไทยนี่เราประกาศต่อเวทีโลก ทีนี้การกระทำเนี่ยผมอยากจะชี้ให้ประชาชนเห็นสำหรับคลิปนี้ จะชี้ให้เห็นว่าการกระทำเนี่ย ไม่ได้เหนื่อยยากลำบากเลยนะครับโดยปกติการเปลี่ยนระบบระบอบเปลี่ยนมาตรฐานใหม่ การโกงการค้าใหม่เนี่ยนะมันกระทบ กระทบ ไปหมดเลยทั้งวงการเรียกว่าไม่มีประเทศไทยปัจจุบันเนี้ย แต่จะเกิดเป็นประเทศไทยตัวจริงเป็นประเทศใหม่ เพราะฉะนั้น องค์คาพยพประเทศไทยทั้งหลายที่เป็นอยู่ขณะนี้มันจะไม่มีมันจะถูกเปลี่ยนไปหมด ทุกวงการถูกเปลี่ยนหมด ทุกสถาบันเปลี่ยนหมด สถาบันสูงสุดคือพระมหากษัตริย์ก็เปลี่ยน แต่ไม่ได้เปลี่ยนแบบไม่มีนะมีเหมือนเดิมยังมีต่อไปนะแต่ว่าเปลี่ยนตรงที่ว่า จาก ที่เราเขียนไว้ว่า เป็น Constitution Monarchy เปลี่ยนเป็น ปรมัตยาสิทธิราชหรือ Limited Monarchy เปลี่ยนตรงนี้ เปลี่ยนเป็น Limited Monarchy ซึ่งต้องเรียกว่าปรมิตยาสิทธิราช ไม่ใช่เรียกราชาธิปไตยอย่างที่เรียกทุกวันนี้พี่เรียกผิดกันอยู่นะแจ้งให้ทราบต้องเปลี่ยนใหม่นะฮะเนี่ยเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนมันมีการเปลี่ยนไปหมด อย่างสถาบันกษัตริย์เปลี่ยนแค่ตรงนี้ไม่ได้มีกระทบอะไรรุนแรงนะส่วนกองทัพไทยเปลี่ยนมากอย่างมหาศาลเลยกองทัพไทยเปลี่ยนอย่างมาก นะฮะ เพราะว่าจะต้องไปดูแล กองทัพพม่ากองทัพลาวกองทัพเขมรซึ่งสามประเทศนี้จะมารวมกับประเทศไทยดังนั้นกองทัพไทยเตรียมตัวฮะ แล้วก็อีกภารกิจหนึ่งกองทัพไทย จะต้องไปประจำการอยู่ต่างประเทศ เพราะประเทศไทยเป็นชาติมหามหาอำนาจด้านสันติธรรม เพราะฉะนั้นต้องมีกองกำลังไป ไปตรึง อ่าไปตรึงไป อ่าไปฟอร์สให้ดำเนินไปตาม อ่า ตามที่เป็นมตินะเพื่อเพื่อความสงบสุขอ่า แล้วก็อีกด้านหนึ่งก็ ไปประจำอยู่ทุกตำบล ของประเทศไทยนะตำบลของประเทศไทย แล้วก็ตำบลต่างๆอ่าเฉพาะประเทศไทยก็ประจำตำบลประเทศไทยส่วนลาวเขมรพม่าถ้ามารวมแล้วก็เขาจะจะนั่นอีกแต่เป็นเรื่องที่มันจะตามมาทีหลังแต่แจ้งให้ทราบเนี่ยแจ้งให้ทราบ ไม่ใช่หมายว่า พรุ่งนี้เปลี่ยนเลยโอ้โหกองทัพพม่ามารวมประเทศไทยไม่ใช่อย่างนั้น <laughs> เข้าใจนะนี่หมายว่า step ที่มันจะเป็นไปอ่ะแจ้งให้ทราบว่ามันจะเป็นอย่างนี้เพราะฉะนั้นกองทัพไทยก็ต้อง คุยกันแล้วต้องปรับตัวใหม่หมดแล้ว นะเพราะนี่คือการ อภิ มหา อภิกับมหาสองคำท่านรู้ใช่ไหมมันอลังการยิ่งใหญ่มาก อภิแล้วก็มหาปฏิวัติประเทศไทย ไม่มีประเทศไทยปัจจุบันนี้ต่อไป มีประเทศไทยใหม่เกิดขึ้น การปฏิวัตินี้ปฏิวัติมุ่งปฏิวัติไปที่ step แรกนะที่ปฏิวัติเลยนะต้องทำเลย ไปปฏิวัติไปที่คนไทยนั่นแหละครับ บ้านเมืองยังสงบสุขไม่มีอะไรไม่มีอะไรไม่มีประท้วงประท้วงไม่มีอะไร ทุกอย่างอยู่อย่างสงบสุข ทุกคนดูคลิปเนี้ย มันปฏิวัติเข้าไปในจิตใต้สำนึกท่านอะ ปฏิวัติคนไทยก่อนงานผมคืองานปฏิวัติคนไทย ปฏิวัติตัวคนไทยเนี่ยให้เป็น Sodabaan_Tippatai ปฏิวัติคนไทยให้เป็น Sodabaan_Tippatai แล้วคนไทยนี่แหละ จะไปอภิมหาปฏิวัติต่อไปอีก ผมเป็นเพียงแค่ เหมือนเป็นเชื้อโรคแล้วกัน เป็นเชื้อโรคนะ ติดต่อกันง่ายเนี่ยฟังคลิปผมเนี่ยคนไทยทุกคน จิตใต้สำนึกจะเกิดเลย เรื่องอะไรจะอยู่กับประเทศไทยปัจจุบันนี้ ก็เห็นอยู่แล้วมันเลอะเทอะเละเทะไปหมดการเมืองการเมืองวิปริตวิปลาสไปหมด ประชาชนไม่ได้ ได้แต่ความยากจนอดอยากประชาชนไม่เอาถ้าทั้งอยู่ในประเทศที่มั่งคั่งสมบูรณ์ เป็นประเทศที่แข็งแกร่งมั่งคั่งสมบูรณ์ นะ แต่ประชาชนอยู่อย่าง มีหนี้ครัวเรือนสูงนี่มันผิดมัน คือพูดง่ายที่นี่เปลี่ยนโลกนะครับ เปลี่ยนโลกแต่ว่าประเทศไทยต้องเริ่มก่อนเริ่มที่ประเทศไทยแล้วมันจะไปเปลี่ยนโลกตามมาทีหลังแต่ประเทศไทยต้องเปลี่ยนประเทศไทยให้ได้ก่อน นะโดยเปลี่ยนคนไทยก่อน พอเปลี่ยนตัวคนไทยเนี่ย ปฏิวัติคนไทย คนไทยปฏิวัติตัวเองปุ๊บเนี่ยทุกอย่างมันถูกปฏิวัติไปตามระดับ step มันเลยมันจะเป็นไปตาม step เลย มันเป็นเชื้อโรคอ่ะ หรือเป็น trigger อย่างนี้ติดเชื้อ ของผมเนี่ยเชื้อที่ เป็นชาติไทยมหาอำนาจด้านสันติธรรมเนี่ยติดเชื้อที่จะเป็น Sodabaan_Tippatai เนี่ยเชื้อ Sodabaan_Tippatai นะ Sodabaan_Tippatai นะ ธิปไตยนี่คืออำนาจธิปไตยนะอำนาจสั่งการนะไม่ใช่อำนาจมาเก็บไว้ในกระเป๋าเป็นบัตรประชาชนไว้เฉยที่ท่านเก็บไว้อยู่เนี่ย ท่านได้อำนาจธิปไตยจากรเจ็ดมาแล้วท่านเก็บเอาไว้ในกระเป๋าไว้เฉย ไม่เกิดประโยชน์เลยครับ เออคราวนี้ท่านต้องใช้ออกคำสั่งเพราะอำนาจที่ไปออกคำสั่ง แต่เขาไม่ให้ท่านออกคำสั่งไงก็ให้ท่านไปเลือกตัวแทนเข้าคูหาเลือกตั้งท่านเลือกเสร็จแล้วก็มานั่งดูพวกตัวแทนมาเล่นงานทำงานกันมันก็ทำอย่างที่ท่านเห็นนั่นแหละครับเลอะเทอะเละเทะวิปริตวิปลาสกันอยู่ขนาดนี้ พอได้แล้วจบจบไม่ต้องมีไม่ใช้รัฐธรรมนูญต่อไปอีกแล้ว เราจะใช้ลัทธิใหม่ลัทธิครอบครัวไทยมหาอำนาจ ซึ่งมีสี่ผีหลักที่ประกาศต่อเวทีโลกซึ่งเป็นการประกาศจุดยืนของประชาชนนั่นเอง เนี่ยสามจุดยืนจุดยืนแรกคือข้าพเจ้าชื่อนายคนนี้อยู่บ้านเลขที่นี้ ใช้ลัทธิรัฐธรรมนูญ ด้วยนโยบายสี่ผีหลักประกาศต่อเวทีโลกเนี่ยสี่ผีหลักเนี่ยต่อไปจะเป็นมาตรฐานใหม่ของโลกที่แต่ละประเทศ ต้องการอยากได้มาตรฐานสี่ผีหลักเนี่ย เขาต้องการมาตรฐานสี่ผีหลักนี้ทุกประเทศต้องการเพราะฉะนั้นประเทศไทยก็จะเปิดรับชาติสมาชิก เพื่อมาเป็นกลุ่มการค้าใหม่ที่เรียกว่ากลุ่มการค้าชาติกัลยาณมิตรเป็นการค้าขายแบบกัลยาณมิตร ไม่ใช่ค้าขายแบบทุนนิยมนะ ก็ต่างต่างกับทุนนิยมค้าขายแบบกัลยาณมิตรนี่คือ เท่าเทียมกัน ไม่มีใครรวยผูกขาดไม่มีใครได้กำไรมหาศาล นะ เฉลี่ยเท่าเทียมกันโดยมีข้อตกลงเฉลี่ยกันได้เท่านั้นตั้งแต่ต้นน้ำถึงปลายทางเฉลี่ยเท่าเทียมกันหมดทุกคนได้เท่าๆกันเฉลี่ยกันหมด ไม่มีใครผูกขาด นี่นี่คือระบบการค้าทุนสมมาตรเป็นแบบนี้ซึ่งชาติต่างๆเขาจะยินดีฮะ นะไปเสนอเงื่อนไขมีหลายเรื่องที่เสนอเสนอแล้วเขาจะยินดีทั้งนั้นประชาชนประเทศนั้นก็ยินดี ตัวรัฐบาลก็จะยินดี จะมีไม่ยินดีหน่อยก็ตรงที่รัฐบาลประเทศนั้นเป็นรัฐบาลเผด็จการ แต่เผด็จการก็จะอยู่ไม่ได้อยู่ดีเมื่อประชาชน เขาติดธงเนี่ย ธงลัทธิครอบครัวไทยมหาอำนาจ ธงนี้ก็จะกระจายไปทั่วโลกเลยเป็นธงที่บ้านทุกหลังต้องติดฮะบ้านคนไทยทุกหลังต้องติด บ้านที่บ้านมีเลขที่บ้านต้องติดติดเพื่อให้บ้านตัวเองเป็นสภาชั้นสูงเพื่อไปทำการเมืองโลก เป็นสภานะบ้านท่านเป็นสภาชั้นสูงนะแล้วไปทำการเมืองโลก ดังนั้นลูกบ้านของบ้านแต่ละหลังต้องสมัคร สมัครเป็นอาชีพใหม่ ต้องสมัครทุกคนต้องสมัครเนี่ยคือนี่คือการปฏิวัติคนไทยผมมาอธิบายแจ้งให้ทราบว่าทุกคนไทยต้องสมัครใหม่ สมัครอาชีพใหม่ อาชีพชั้นสูงอะ ทุกวันนี้ที่ท่านทำอยู่เนี่ยอาชีพชั้นล่างนะครับ อาชีพชั้นล่างก็คือเช้ารีบเร่งไปทำงานถูกไหม ทำเสร็จกลับบ้านเหนื่อยหมดสภาพเช้ารีบไปทำงานกลับมาสามสิบวันได้เงินเดือนมาหนึ่งเดือนหนึ่งเดือนแล้วทำไมกินเดือนชนเดือนเผลอเดือนนึงไม่พอตอนนี้หมดสภาพแล้วเศรษฐกิจแย่เงินหมดหมดในตลาดไม่มีหมุนเวียน แย่กันหมดผลกระทบประชาชนได้รับผลกระทบประชาชนคือตัวประเทศ ประเทศคือตัวประชาชนนะ จำคำนี้ไว้ให้ดี ประชาชนคือตัวประเทศที่แท้จริง ไม่ใช่คนรวยไม่ใช่นายทุน นายทุนและคนรวยนั่นเป็นพวกมาฉวยโอกาสเป็นพวกมาเอากำไรไม่ใช่ตัวประเทศ ตัวประเทศคือตัวประชาชนที่เป็นชาวบ้านทั้งหลายเนี่ย คนทั่วๆไปนี่แหละคือประชาชนนี่แหละคือตัวประเทศประเทศคือ คือ คือประชาชน จำไว้ประเทศไม่ใช่คนรวย ไม่ใช่นายทุนจำไว้ไม่ใช่คนรวยทุนพวกคนรวยนายทุนคือผู้มาฉวยโอกาส โดยใช้ระบบอะไรที่มันได้เปรียบนั่นแหละ ประเทศคือตัวคนคนคือตัวประเทศ ในเมื่อผมมาปฏิวัติ ประชาชนเนี่ยมันก็ปฏิวัติประเทศไปโดยอัตโนมัติ ไม่ต้องไปต่อสู้ไปทำร้ายอะไรใคร การปฏิวัติก็คือการมาอัปเดตประชาชนนั่นเอง ให้มีชุดความคิดใหม่ ชุดความคิดใหม่ที่ที่ผมมีเนี่ยเมื่อท่านได้รู้ท่านก็จะไปปฏิบัติตาม ตามหลักการของลัทธิครอบครัวไทยมหาอำนาจมีห้าหลักการที่ต้องปฏิบัติ หนึ่งคนเก่งคนฉลาดคนหัวไวคนก้าวหน้าคนรู้ทัน จะมารับ มาเข้าอำนาจของรัฐได้ง่ายแล้วได้เงินสนับสนุนไปทันทีเลย ประเทศจึงเจริญประเทศมหาอำนาจต้องคนเก่งคนฉลาดเข้าถึงอำนาจรัฐแล้วได้งบไปทำทันที มีทีมตั้งทีมเตียงได้เลยเนี่ยเนี่ย แล้วถ้าเผื่อทำ ทำได้สองงานงานที่สามสำเร็จจะได้เครื่องราชอิสริยาภรณ์ อ่าแล้วเวลาเขาเชิญเขาจะเชิญบ้านที่มีป้ายติดเครื่องราชอิสริยาภรณ์เนี่ยไปเป็นประธานในงานแต่ละงานเขาไม่เชิญนักการเมืองการเมืองอีกแล้ว เพราะพวกนั้นจะเป็นตัวรังเกียจเลยเขาจะรังเกียจเลยครับนะ ไม่เชิญข้าราชการตำแหน่งใหญ่โตไม่เชิญนะเขาจะเชิญเนี่ย ดังนั้นคนเก่งคนฉลาดคนที่มีความเชี่ยวชาญคนที่หวังดีต่อชาติบ้านเมืองรีบลงทะเบียน แสดงจุดยืนตัวเอง แสดงศักยภาพตัวเองนะแสดงความถนัดตัวเองแสดงความเชี่ยวชาญชำนาญตัวเอง จะได้เงินสนับสนุน นะเข้าใจนะอันที่สองนี่นี่คือหลักปฏิบัติของลัทธิครอบครัวไทยอำนาจนะให้คนเก่งคนฉลาดได้งานไปทำได้เงินไปทำสนับสนุนทันทีเต็มที่เลยอันที่สอง ใช้สี่พิหลักทำการเมืองโลกเนี่ย อันที่สองนี่ประชาชนใช้สี่พิหลักทำการเมืองโลกนะเพราะเราประกาศต่อเวทีโลกทำการเมืองโลกด้วยสี่พิหลัก นะ สาม นะประชาชนต้องลงทุน แรงกายแรงใจแรงปัญญานะและแรงเงินสี่แรงต้องลงทุนนะแรงกายแรงกายคือนั่งดูคลิปผมเนี่ย แล้วก็ไปวัดไปโบสถ์ทำพิธีปฏิญาณตนเนี่ยเออ นะ แรงกายแรงใจคือมีหัวจิตหัวใจที่จะเป็นคนไทยตัวจริงอ่ะ เป็นผู้อิสระใครปกครองไม่ได้ฉันต้องปกครองตัวเองนะแรงใจอยากปกครองตัวเอง นะแรงกายแรงใจแรงปัญญาปัญญาก็ต้องดูคลิปผมก็ต้องเกิดปัญญาเป็น Sodabaan_Tippatai จะเป็น Sodabaan_Tippatai ท่านก็ต้อง ผ่านการอบรมอ่ะสองปีทุกคนต้องฝึก skill กันใหม่เลย นี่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 ประเทศมหาอำนาจต้องฝึกประชาชนใหม่สองปีเพราะการศึกษาประเทศไทยล้มเหลวครับ คุณเอาคนไทยตอนนี้จบเป็นปริญญา แก้ปัญหาประเทศไม่ได้แล้วจบมันก็แก้ปัญหาไม่ได้ โดยเฉพาะพวกที่เรียนรัฐศาสตร์ อ่ารัฐศาสตร์เอาสักสี่ศาสตร์เลยพวกเรียนรัฐศาสตร์พวกเรียน นิติศาสตร์ สังคมศาสตร์ อะไรอีกศาสตร์เศรษฐศาสตร์สี่ศาสตร์เนี่ย ไม่ต้องเรียนหรอก มาที่นี่ มาร่วมงานขบวนกู้ชาติไปตักสองเนี่ยมาที่นี่ ได้ค่าตัวสี่ร้อยล้านถึง หนึ่งพัน ล้านมาไหม ไม่ต้องเรียนหนังสือไม่ต้องจบ เพียงแต่บอกว่าอยู่มหาวิทยาลัยนี้ drop แล้วไม่เรียนไม่ต่อพ่อแม่ไม่ต้องส่งเงินแล้วพ่อแม่ไปกระตุ้นลูกด้วย บอกลูกว่าเอ้ยฉันไม่ต้องไม่มันเศรษฐกิจแย่ฉันไม่มีเงินให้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 มหาลัย มหาลัยมัน หลอกกินเงินอ่ะฉันไม่มีเงินละไม่ให้มหาลัยไม่ต้องไม่ต้องไปเรียน รีบมาที่นี่สมัครขบวนกู้ชาติประตักสองหรือไม่เป็นเจ้าหน้าที่ประจำตำบลทุกๆตำบลมีสองร้อยสามสิบคนรีบสมัครด่วนทุกตำบล เป็นเป็นข้าราชการของระบบระบอบใหม่เป็นข้าราชการของลัทธิครอบครัวไทยมหาอำนาจทุกวันนี้ข้าราชการที่ข้าราชการเป็นอยู่ขนาดนี้นะ รับใช้ลัทธิรัฐธรรมนูญอยู่นะ ขณะนี้รัฐบาลทุกไอ้ข้าราชการน่ะข้าราชการน่ะ ข้าราชการรับใช้นักการเมืองนักการเมืองก็ซิกแซกไปตามรัฐธรรมนูญน่ะเออก็พูดง่ายอยู่ในกรอบรัฐธรรมนูญข้าราชการก็ต้องอยู่ในกรอบถูกไหมเออแต่คราวนี้จะมีข้าราชการใหม่ขึ้นมาทุกตำบลประชาชนตั้งขึ้นมาเองอ่ะเออตั้งขึ้นมาเองเป็นราชการข้าราชการของประชาชนเนี่ย ก็เรียกว่า องค์การความมั่นคง ไอ้องค์การรัฐองค์การตำบลมหาอำนาจ เรียกว่าองค์การตำบลมหาอำนาจ นะทำหน้าที่สี่อย่าง เป็นรัฐสภานั่นเองเกี่ยวกับอำนาจธิปไตยอำนาจสั่งการเนี่ยนะทำหน้าที่ อ่ารับมติของตำบลเพื่อเป็นมติของตำบลของจังหวัดของประเทศและนโยบายต่างประเทศเนี่ยตำบลทำหน้าที่นี้อ่าเป็นตำบลทำหน้าที่รัฐสภาว่างั้นเถอะ อันที่สอง เป็น ซี บี ดี ซี เป็นธนาคารชาติสาขาย่อยอ่าประชาชนมาเป็น ประชาชนมาเป็น centralize เองเลยไม่ต้องไปไป decentralize มาเป็น centralize เองเลย นะเป็นอย่างนี้นะ แล้วก็ออก ออกเหรียญคริปโตคริปโตได้ออกเหรียญย่อยอ่ะออกเหรียญคริปโตอ่ะคริปโตของ ซี บี ดี ซี อ่ะเออ แล้วอันที่สามเนี่ยเป็นจโลจิสติกสินค้าทุกอย่างต้องมาผ่านที่นี่ ต้องมาผ่านไม่ผ่านที่นี่ไม่ให้ผ่านเพราะฉะนั้นสินค้าอะไรก็แต่ต้องต้องมาเจรจาคุยกับทุกตำบล อันที่สี่เป็นเรื่องจิตวิญญาณอันนี้ไว้คุยทีหลัง เอาสามอันเนี้ย ก่อน นะเป็นอย่างนี้นะเพราะฉะนั้นรีบมาสมัครด่วนเด็กที่เรียน นะ รัฐศาสตร์นิติศาสตร์ เศรษฐศาสตร์สังคมศาสตร์สี่ศาสตร์เนี่ย หรือศาสตร์อื่นก็ได้ คุณเลิกเรียนเลยพ่อแม่ไม่ต้องส่งเงิน ไม่ต้อง นะให้มหาวิทยาลัยนี่ตัดสินใจจะมาร่วมที่นี่ไหมมหาวิทยาลัยทั้งหลายที่นี่สั่งนักเรียน drop แล้วโรงเรียนเหมือนกันมัธยม drop เด็กก็ drop เหมือนกันคุณไม่ต้องเรียนเด็กคุณเรียนมาไอ้กระทรวงศึกษาธิการที่นี่สั่งยุบ ที่นี่สั่งยุบเพราะกระทรวงศึกษาธิการนี่มันเป็นกระทรวงที่ทำให้คนไทยนี่เป็นทาสผลิตผลิตผลิตคนไทยให้เป็นทาสรับใช้ต่างชาติ อย่าเอาไว้กระทรวงนี้ เป็นกระทรวงที่ ห่วยแตกนะกระทรวงนี้นะต้องจัดการกระทรวงแรกเลยคือกระทรวงนี้แหละเพราะงานผมเป็นงานปฏิวัติคนไทยต้องจัดการ กระทรวงนี้ก่อน มีโรงเรียนเต็มไปหมดเลยดังนั้นที่นี่จะเอาโรงเรียนให้โรงเรียนนี้มันหยุด เด็กที่เรียนนะ ให้เรียนมาครึ่งครึ่งวันอีกครึ่งวันเนี่ย อีกครึ่งวันนี่สอนสอนชุมชนคือสอนผู้ใหญ่สอนผู้ปกครองเอาเงี้ย เช้ามาเนี่ยสอนผู้ปกครองถึงเที่ยง นะเก้าโมงถึงเที่ยงสามชั่วโมงไม่ต้องมาแปดโมงไม่ต้องตะลีตะเหลือกรีบมาเอาแค่ นะ หลังจากเที่ยงไปแล้วบ่ายโมงเนี่ยเด็กเด็กก็นั่นแหละเด็กก็เป็นเวลาของเด็กเด็กเรียนสักชั่วโมงสองชั่วโมงที่เหลือก็เล่นสนุกสนานได้ เป็นอย่างนี้นะอันนั้นสอนเด็กไป นะเพราะฉะนั้นครึ่งหนึ่งของโรงเรียนน่ะทุกโรงเรียน นะต้องสอน คนในชุมชนของตัวเองเพื่ออัปเดตยกระดับเนี่ยประเทศจะจะพัฒนาเร็วไวเพราะงานผมเป็นงานปฏิวัติคนไทยนะ เป็นมหาปฏิวัติปฏิวัติใหญ่ปฏิวัติคนไทยก่อนแล้วคนไทยเนี่ย เมื่อเป็น Sodabaan_Tippatai ด้วยการส่งใบแสดงเจตจำนงเนี่ย ประเทศเปลี่ยนหมดเลยเพราะใบแสดงเจตจำนงคือคำสั่งนั่นเอง เพราะมันเป็นจุดยืนนะอันแรกประชาชนประกาศจุดยืนใช้สี่พิลักเป็นนโยบายทำการเมืองโลกนะอันที่สองข้าพเจ้าได้อำนาจจากรเจ็ดเป็นอำนาจธิปไตยข้าพเจ้าไม่เคยสั่งนาทีบัดนี้ข้าพเจ้าเป็นโสดาบันแล้ว เนื่องจากดูคลิปวิดีโอของแอดธรรมธิปไตยนักอนาคตศาสตร์ก็จึงส่งใบแสดงเจตจำนง <coughs> เมื่อส่งใบแสดงเจตจำนงข้าพเจ้าออกคำสั่งเลย อ่าให้มี ออกให้มี